นาย roam เหรอ โอ้โห เราพลังแฝงทำไม สวัสดีท่านผู้ชมครับผมบริการ AP Channel นะครับ ครับวันนี้มาอยู่กับเกม RV อีกเช่นเคยครับผมกับ Challenge เล่นไปทั่ว เย่ นะครับผมนะ วันนี้ก็ผมมาเล่นตัวของ Ryoma นะครับผมนะ หลังจากที่ผมอัดคลิป RV ไป เมื่อวันที่แล้วนะฮะ ได้อัดคลิป RV ไปเนาะ โอ้เจอคาเฟนี่ <laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าติดใจกับ RV <laughs> รู้สึกว่าโทรศัพท์มันไม่ค่อยกระตุกเนาะเวลาอัดคลิปก็เลยอัดไปงั้นๆแหละนะฮะ <laughs> อุ้ยนะครับผมนะวันนี้มาเล่น Ryoma offlane นะผมที่จริงจะเอา Ryoma มัน roam อะแต่ว่า ตัวของเลกเตอร์เขา roam ไปแล้วเนาะผมก็เลย อ่ะ offlane ให้ก็ได้นะครับผมนะ ก็ อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรมากนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้มันแบบผมง่วงเนาะผมเพิ่งตื่นด้วย ก็เลยไม่ค่อย ก็เลย <laughs> โอเคก็เลยแบบซึมซึมสลือสลืมสลือสลืมสลือนะครับผมนะ ก็อาจจะแปลกนิดนึงนะฮะ ไม่นะเพื่อน ไม่นะเพื่อนโดนสอง อ้าวตัวใหม่เราเรียบร้อยฮะโดนแกงแบงอย่างน่าสงสาร เฮ้ย <laughs> ไม่ตันวะ <laughs> นะครับผมนะเอ้ยด้วงใจเย็น นายใจเย็น ใจเย็นพวกใจเย็น ได้ไหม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 โอ้ไม่ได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 ้ ฝั่งนู้นด้วงโลมเหรอ อ้าวโทษที sorry ด้วง ขอโทษ เราขอโทษเราขอโทษได้ไหมอาจจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ใช่ เซียน Ryoma อะไรขนาดนั้นเนาะ offlane ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วช่วงนี้ <laughs> สามารถจะเล่น mage นะไม่อะ เรากลัวเราแทงไม่โดนนายนะถ้าแทงโดนนี่เรา combo ได้นะ เฮ้ยเจาะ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  ชิบหายชิบหายขอโทษขอโทษผมขอโทษครับผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับคาฟินี่ผมขอโทษผมขอโทษครับคาฟินี่ โอ้โหคาฟินี่มันโหดจริงๆนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยอย่านะอย่านะคาฟินี่ โอ้โหมาทั้งกะลีมาทั้งคาฟินี่เลยช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย attack เหรอ attack attack เอาสิ attack attack อย่า attack ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยหนีแล้วจ้า โอ้โหเสียวไส้มากเลย ดูเช็คพุ่มเช็คพุ่มคาฟินี่เคลียร์คาฟินี่เคลียร์เช็คพุ่มเอาเองเลยฮะปกติถ้าเป็นพุ่มเนี้ยจะแทงจะเช็คให้เนาะแต่ว่าเราเล่น offlane เนาะเราก็อยู่คนเดียวเราก็ต้องเช็คเอง เช็คเองทำเอง EP แปลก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  attack คาฟินี่ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เพื่อน เดี๋ยวกูจัดให้เพื่อน เดี๋ยวกูจัดให้ <laughs> ลาด นี่คือ Ryoma offlane นะฮะผมไม่ได้ช่ำ Ryoma มากผมไม่เคยเล่น Ryoma เลย เราเล่นเคยเล่นอยู่แต่ไม่ถึงกับช่ำขนาดนั้น อย่ายิง ตับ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  โอเคโอเคโอเค เฮ้ยโหไอชาขอบคุณมากมาช่วยแกจะมาจากไหนไม่รู้นะฮะพี่แกแรงคอนซะด้วยตานี้ <laughs> เลกเตอร์ตันแรงคอนนะฮะตานี้ พอดีผมไม่อยากเล่น sup อะช่วงนี้เล่น sup เยอะแล้ว ก็เลย สนใจไปเล่นเลนอื่นสักหน่อย เฮ้ยคาเฟนี่อยู่ไหนจ๊ะ พี่มาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้า ไหนเฮ้ย บูโล่งๆบูโล่งอย่างนี้โหยต้องเสร็จแล้วต้องเสร็จแล้วบูโล่งอย่างเงี้ยบูโล่ง เฮ้ยเลกเตอร์เลกเตอร์เลกเตอร์ เลกเตอร์ เออ เออเออเออรอดรอดรอด <laughs> แต่เลกเตอร์กูตาย โคตรน่าสงสาร เอาแทง <laughs> แทงอะไรวะเนี่ย โอ้ยตายแล้ว Ryoma กู เข้มจัดเข้มจัดตัวใหม่ไม่ธรรมดานะครับอุ้ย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 คาเฟนี่ไม่เอานะป้อมไม่เอาป้อมไม่เอาป้อม จะเอาป้อมจะเอาป้อมไม่เอาเองหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาก็ได้เอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอโทษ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 โอ้ว้าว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 เพื่อนเข้าดิเออเออเพื่อนเข้าเพื่อนเข้า เพื่อนตายเพื่อนตาย ลัดตับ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 เออตาย แป๊บนึงนะแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลกเตอร์ดักพุ่มมาเลกเตอร์ดักพุ่มรู้สึก อ้อมนิดนึงอ้อมนิดนึงต้องมี step อ้อม แทงจะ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 หนีออกมาหนีออกมา เฮ้ยนาคออย่ามายุ่งนาคออย่า เออรอดเป็นไงอะครับ เป็นไงอะครับเป็นไงอะครับรอดด้วยเป็นไง เก่งไหมล่ะเก่งไหมล่ะ นี่ไงนี่ไงกาลีจะเอาไงกับผม เรียบร้อยฮะจบเกมได้นะเนี่ย จบได้นะจบได้นะ อยากจบก็จบได้นะ เรียบร้อยฮะ ฆ่าเรานี่อาฆาต
Nope.
<laughs> อุ้ยอุ้ยไม่เห็นไม่เห็นชิบหายชิบหาย อ๋อ <laughs> มัวได้อ่านแชท มัวได้อ่านแชท โอ้ย ออกกันเวทแล้วกันกันกาลีซะหน่อย เดี๋ยวก็เกิดเป็นอันสุดท้ายก็ได้ฮะ ทีมงาน <laughs> มาเป็นทีมงานเลยเฮ้ยชิบหายโดนตันอะไรวะยาเออโอ้โหคุณโดนตัน ปั๊บ เคลียร์ creep เคลียร์ creep ไม่มี damage เลยเอาพลังแฝงไอ้นี่มา <laughs> พลังแฝงโลมา แต่ก็ดีนะมี damage พอ rune วิ่งแบบพี่ตูน เฮ้ยวิ่งแบบพี่ตูนซะหน่อยด้วงจะวิ่งแบบพี่ตูนซะหน่อย โอ้ยชิต
Nope.
แทง <laughs> โอ้ย คิดดูแล้วแรงขนาดไหน เอ้ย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 นี่มันจะเนียนนี่มันจะเนียน แตก <laughs> ไม่ต้องตันก็แตกได้น้อง สวยสวยถอยมาด้วง <coughs> กันด้วงหน่อยกันด้วงหน่อย เฮ้ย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 ทำไมมันตันอย่างนี้ทำไมมันหนืดๆทำไมมันหนืดๆ skill ไอชาบัง <laughs> ไอชาทำไมวาง skill อย่างนั้น โอ้โห <laughs> กี่ที่สี่โอ้โห ที่สี่โอ้โห ได้ที่สี่ครับโอ้โห <laughs> เกือบที่โหล โอเคผมนะก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับเย้ไปละ